สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มาเปิดขาย ครืนแขวนราคาส่งให้พี่ให้น้องกันครับ สำหรับท่านใดที่ สนใจสินค้านำไปจำหน่ายต่อก็ ทักเข้ามาได้ครับผมเป็น ครืนแขวน สี่สิบเอ็ด บ่วงพร้อมลังเก็บนะ ราคากันเองครับผม แต่นำมาเปิดขายราคาส่งสำหรับท่านใดที่ตามหากะ เบิ่งรายละเอียดสินค้าความชัดเจนเลยครับผมตามภาพเลยครับเป็นเนื้องาน สวยๆใหม่ๆจากค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ครับผม เป็นครืนแขวน สี่สิบเอ็ด บ่วงนะพร้อมลังเก็บ สาย พี อี ห่วงทองเหลืองนะขนาดบ่วง สี่จุดห้า นิ้วครับผม สำหรับดักนกกวักดักนกอีลุ่ม เป็นรายละเอียดใหม่ๆที่ทั้งค่ายได้นำมาแจ้งครับผมสำหรับท่านใดสนใจก็ โทรเข้ามาได้ครับผม ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ หรือสิทักเฟซทักไลน์เดี๋ยวผมพิมพ์รายละเอียดสินค้าในงานไว้ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยด้วยครับผม สำหรับ ท่านที่ตามหาก็ทักเข้ามาได้ครับผมก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้สมีก่อนครับสวัสดีครับ